งทำรายการไม่สอด้วยแตรวมกันเลยมีเหตุออกด้วยกันเออมันจะได้จองมานั่งเรียกคนลทีคนละทีมันจะได้คืึไงเออโง่หใรครับง่หง่่ง่โง่่ง่ง่่โง่ใหญ่โ่่โง่ใหญ่โงง่ให่โล่ใหใช่

อ๋อติดเต็มเลยบางีนไอเราบอกเออเดี๋ยวเราใบใหญ่ในช้าพอมากดมันไม่ได้ไอ้เครื่องนี้คงจะดูบาดคนแก่หรือเอาบาดไม่ออกฟุ้งมากเลยขับวันนี้เป็นเป็นเงินคนคนแก่ออกใช่ป่ะใช่เงินสูงอายุแล้วตอนก่อนหน้านี้มีคนมากดกดเยอะไหมฮะมาเยอะใช่ป่ะฟิวมัเต็มเลยเยอะเรียนฟิวไปสิบคริสก่อนตัดกันก็ได้ได้ได้ เราพอตอนเราบ้างอ่ะคนไปไหนหมดแล้วตะเขาตู้เป็นไรเปล่าก็เลยเอาปากแย่ดูหญ่ไม่ได้นะทางทางพังแล้วอ๋อวันนี้วันนี้ป้าก็จะจะกดเงินด้วยแล้วกดไม่ได้เออก็มารู้แล้วนะตอนที่เราลงที่กดนี่แหละใจเย็นเย็นมันเดี๋ยวก็เอาออกแล้วให้กินน่ะนี่พอรู้นะว่าว่าว่าเป็นใครไม่รู้เลยต้องเอากล้องมาดูนั่นแหละถึงรู้แน่ ไม่รู้่าคือใครเยอะแยะไปหมดแบบกดแสดงว่าเขาเขากดเงินไม่ออกหรือว่าบัตรโดนยึดหรือว่ารดูแตกไปแล้วไม่รู้สาเหตุว่าเขากดบัตรกินหรือว่าเงินไม่ออกอะไรก็เลยโมโหเลยทุบเลยต้องดูกล้องอหะรู้เลยมีกล้องอยู่